สวัสดีครับ มาพี่น้อง สวยๆแดดพ่ออุ่นๆเนี่ยพี่น้อง หลังจากเขาหน้าปลาแล้วเขาก็ขึ้นโคกขึ้นป่า บ่ทันเศร้าเอาอยู่ครับเห็ดก็เลยครับ เกี่ยวเขาแล้วยังออกคือเก่าอยู่ครับ ขึ้นมาขึ้นมาพี่น้องขึ้นมาแม่บ้านก็มาโอ้ยอยู่ทางบนพี่น้อง บนสอดมาอยู่ครับ มาก่อนเลยครับ มาก็มาพอดอกหนึงพี่น้อง อยู่ตัวกีกนี่ครับ ที่อีกดอกหนึงพี่น้อง คุณรู้อีกครับ สองเลยครับพี่น้องเอ้ย เห็ดไข่เห็ดไข่เห็ดผู้มีเจ้าของพี่น้อง เนี่ยบ้านจากไปใส่รถ เอิ้นหาเพิ่นให้เฮาจ้อยพี่น้อง จุ่มมันนี่พี่น้องจุ่มเห็ดไข่ครับ เป็นยางมาเบิ่งหมองมันเคยออกมาแล้วมาท่มเลยพี่น้องเอ้ยบุญสองกันหนึ่งครับ อีเนี่ย เห็ดหมอกมันจะแตกน้อยครับก็บ่หมอกปานนี้เรา สองสามมือเป็นหูพายุโอ้โหพี่น้อง เขาพอมันลิ้นลี่ลิ้นลี่แหละครับ บ่แห้งครับ ฮะ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย สี่หาอันแล้วครับ เก็บกองกองกันไว้ จังอื่นแม่บ้านมาครับ ไปทีบได้บุอยู่ด้วยครับ เดี๋ยวนั้นเอิ้นหาก็ได้หรอกครับ เก็บเบิ่งก่อน เลาะไปเบิ่ง หาเบิ่งมันเคยออกแล้วพี่น้อง ที่บ้านก็ประกาศดีดีพี่น้องเอ้ยครับ เพราะมันนี่มันเคยออกเป็นป่ามันเก่าครับ หมู่นี้ก็ออกคือกันพี่น้อง หมู่นี้คล้ายๆนาเหลียงนาแลครับ บ่ให้มันนาเหลียง เลาะเบิ่งเห็ดจะเข้ากันครับ พี่น้องครับ ออกจากป่ามันเข้ามาในป่ามาเบิ่งหม่องเคยเอาครับ เห็ดไข่นาแหล่พี่น้อง ในบ้านก็จะไปใส่บู เงียบมิดซีรีเลยครับ หม่องเคยเอาไปเบิ่งหม่องเคยเอาล่ะพี่น้อง งวดหน้างวดก่อนได้อยู่ดอกนี้บักแง่เลยพี่น้อง มาวันนี้ได้จูบมันครับ หยังกว่า <laughs> จังนะ จังนั้นก็พอกันดอก ได้บ่ ไปเบิ่งผู้เพิ่นมาก่อนพี่น้องเอ้ยครับไปดูได้ บ่ได้ คือเดี๋ยวบ่ได้คือมาแต่บ้านแจ้งพุ่น <laughs> หาไปเรื่อยครับ ผู้มาก่อนก็บ่ได้กันปะนะ ไปว่าถือมองพี่น้อง ไปเลาะหากันเรื่อยๆครับ พี่น้องครับไปเรื่อยกับพ่อไปเรื่อยแหละครับ เฮ็ดหยังบูเบิ่งก่อน โอ้ยเห็ดไข่พี่น้อง แต่ว่าชะล่าแล้วครับ เอาคือเก่าดอกมันแข็งอยู่ครับ แม่บ้านก็บ่ทันสอดอยู่พี่น้องเอ้ยจักอยู่จีบได้ดอก สองตีนสองมือมันเลยก้อยขวางครับ หาเบิ่งหมอมันเคยเอาจังได๋พี่น้อง ออกบ่เลิกบ่แล้วพี่น้องเอ้ยครับ ออกแต่ เดือน6เดือน7พุ่นมา จนฮอดเดือน12ยังออกอยู่ครับ โอ้น้ำตามปลาขึ้นเหล่าขึ้นแช่แล้วยังออกเซ้ยยังออกผมอยู่ครับ นี่แหละปีได้ผลดีพี่น้อง เบิดกินครับปีได้ผลดี ปีได้แรงได้งอหาพี่น้อง ถือว่าไข่อยู่ครับปีเนี้ย บ่ขาดบ่เขินครับ พอได้เก็บอยู่เก็บกินครับ ผู้เปิดเก็บ ได้เป็นก็เป็นเศรษฐกิจที่นี่แหละพี่น้อง ทั้งมือใดพวกเรา ตาสองตาหมดแล้วครับ ผู้เพิ่นมันเพิ่นก็ได้ครับ ไปรอไปเลยครับ ไปรอๆนี่แหละหาไปกันเรื่อยๆครับไหนเคยเอาเฮาก็ไปหาเบิ่งพี่น้อง หาไปเรื่อยพี่น้อง เสียงข้ามๆเป็นเสียงแม่บันผู้ใดบุครับ ไปหาเบิ่งกัน ได้หรือบ่ได้ ไปคักไปแน่แต่ เอิ้นหาแอกแอกก็บ่เห็น ไปได้ กันครับ น้องเอ้ยเดี๋ยวหอยที่ปวกครับ เอา เก็บไปเรื่อยไม่ค่อยได้ไปเรื่อยหรอกครับ นี่สิล่ะเห็นได้ได้เนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดหนาเกี่ยวเขาแล้วหนาเดือน12ครับ ผมมาเก็บตัวเดียวผมก็ได้ครับ แดกดอกแตกๆเลยล่ะพี่น้อง เฮ็ด หลายเติบแล้วครับ เราไปเรื่อยไปท่านครับ ไปกันเรื่อยครับ นี่แหละพี่น้องเป็นการดำรงชีวิตของคนอีสานอีกแบบนึงครับ หาอยู่หากินครับ เป็นโคกเป็นป่า ชีวิตสิบหาที่ละครับเป็นมาแต่ดึกดำบรรพ์พี่น้อง พ่อแม่เพิ่นพา มาเก็บเห็ดเก็บอยู่เก็บกินครับ ผู้ใดผู้บ่ เมื่อได้ออกได้หลักได้หลาย สมัยตะกี้นี่ ดอกใหญ่นี่เป็นหูบ อ่อนๆเนี่ยนี่บ่พี่น้องครับหาเก็บแต่ดอกมันจุ่มครับ เพราะว่ามันมุมมือได้พี่น้องครับ จุ่มมือนี่ ว่าจะเป็นดอกเห็ดว่าจะเป็นหูบเห็ดพี่น้องเอาหมดครับ เพราะว่ามันเป็น เศรษฐกิจแน่แล้วล่ะพี่น้องครับ ผู้เพิ่นหาได้หลายเพิ่นก็ได้หลายครับ หาอยู่หากินก็หาอยู่หากินก็มีครับ ดำรงชีวิตของคนอีสานอีกนิดนึงพี่น้อง เพิ่นพาเห็ดกันมาแล้วครับ หาเก็บไปจังซี่ล่ะพี่น้อง มือมันมือบ่ครับ นี่ ปลูกป่าว่าจะแตกแน่ล่ะพี่น้องครับ เดี๋ยวหน่อยลงแล้วล่ะครับเพราะว่า ต่างคนต่าง หาต่างคนต่างดินครับ คนก็ ปลูกปอปลูกมันปลูก แตงปลูกหยังสิล่ะพี่น้องเลยเป็นเศรษฐกิจครับเนื้อที่หาเก็บเห็ดมันเลยหน่อยลงครับ คนเก็บหลายครับบ่มันเก็บแต่ไทยบ้านครับไทยอื่นก็มาเก็บคือกันครับ ออกคักๆนี่โอ้ยเสี้ยวเสี้ยวพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้ก็ให้ดอกครับ ยังงดไปแน่แล้วครับเพราะว่ามันก็ต่างคนต่าง ลงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานครับ คนละคนก็แล้วคนละคนก็บ่แล้วล่ะพี่น้องครับ ฮอดเดือน12แล้วยังเห็ดยังออกอยู่พี่น้องเอ้ยครับ นี่ล่ะปีผลดีครับ เราหาไปมันเรื่อยๆครับ เราหาไปเขาก็สิพอไปแล้วครับ นี่บางได้หลายเติบบ้างผมบ่ได้แน่ครับมาเตรียมกัน ผู้คนมาแต่สอบบักไดกันล่ะครับ มันซุ่มอยู่ตลอดเลยพี่น้อง พุ่นล่ะ ส่วนนี้3 4กันดีบ่ดีได้เก็บ ยาวใส่กันเลยครับส่วน1 3 4ครับ ไปหารอไปเหมือนกันครับ อ๋อพี่น้องมันนี่ก็เดี๋ยวสวยอวยพ่ออวยกับบ้านครับ พี่น้องพักบ้าน กันไปเบิ่งกันครับเนี่ยบ้านก็อยู่ทางไหนบู๊เสียงเอกอากาทั้งหมดพี่น้องครับ หุ่นมาแล้วพี่น้อง ผมว่ามาอยู่บุญครับ นี่แหละคือจะเป็น วิถีชีวิตของคนบ้านนอก คนอีสานเฮาอีกแบบนึงครับหาอยู่หากินไป หลังจาก แล้วเวียกแล้วงาน ทางถุงทาแล้วก็ หาขึ้นโคกขึ้นป่าแล้วครับผู้ละคนก็ลงถุงทาหาพอหอยกบปูหากบมาเจียแล้วครับ น้ำไหลปีนี้พี่น้องกบก็หลายอยู่ครับพอได้อยู่ได้กินครับ ว่าจะไปใส่มาได้ก็ได้มาครับ หาปูหาปลาก็พอได้กินครับ ถ้าเบิ่งกันแม่บ้านนั่นพี่น้องก็ลงมาครับ มาเบิ่งกันดู เติมมันอีกหน่อยบ่ เดี๋ยวซ้ำเขาแล้วพี่น้องครับได้มาหลายเติบแล้วครับ ดอกเห็ดมีแต่ดอกแตกๆ จักสิเห็ดน้ำหมอกครับ หน้าหนาว ที่การหน้าหนาวเลยเป็นว่าแล้วขำมากหนาวก็หนาวได้เต็มที่แล้วครับ จักหน่อยก็สิ จากหน้าหนาวนี่ก็สิมีลมแล้วพี่น้อง พยายามเบิ่งฟืนเบิ่งไฟแล้วพี่น้องเป็นอย่างมากอะเอาบ่อยู่ครับ แล้วมันนี่ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง ที่กำลังแรงใจด้วยพี่น้องเด้อ เอากลับบ้านมันพี่น้องครับ ครับวันนี้ก็ ลาพี่น้องพี่น้อง สวัสดีครับ มื้อเช้าพรไหมครับ